ถึงมาแล้วจะบอกว่านานมาอีปั่นถาจนเลิกเลย
โอ้ยอีปอกกูสายไฟอยู่คนเดียว
ว่า
อีปอกกูสายไฟอยู่คนเดียวมาที่ลูก
ปั่นถาจนเลิกเลยเอ้าไปแล้วถึงบ่ายแล้วนานมาหลายว่า
มา มากูคือไอ
ไปขึ้นรถ
กูคือไอกูคือไอ
ทำไรตึงขนาดแล้ว โอ้ยนานมาเว้ย
มา
ไปยับไปที่นี่อีช้ำนี่ก็เอานั่นน่ะ เลิกหลาย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยเร็ว เร็ว ยังไม่กินไหม
ไม่ใช่หรอก แม่กินลาบเป็ด
เป็ดกับอะไรมีอะไรกินแซ่บๆวะ เป็ดจักอย่างนะแม่
แม่ทำไม มันจะเป็นหนึ่งของขึ้นไปข้างนอกข้ามหัว
เดี๋ยวน้ำย่านาง
อือหือ เฮ็ดแม่ไม่
บ่ปั่นมันลง นี่ครับเมื่อแม่ได้อะไรมากินบ้างนะเนี่ย มาแต่ตลาดมันเป็นนกกระทามั้งครับนกกระทาสองตัว กระหล่ำปี แล้วก็มีข้าวโพด ม่วงสุกม่วงดิบไว้จะตำ สุกดิบก็มี นี่ผักกาดหินครับ อ๋อซื้อมาหลายผมถึงผักกาดหินมายิ้มตำหุง น้ำปลา น้ำปลาก็บีสำเร็จ ปลาเผาครับ ว้า โอ้ยถึงซื้อเมียงปลาเผามากินครับมึง นี่ปลานิล ปลานิลเผา แล้วก็มีข้าวปุ้น ข้าวปุ้นของถ้วย มีพริก เฮ้ยว่าพริกตับไก่ปั้น ว่า ถึงซื้อมาให้ปั้นอยู่ต้น แม่ซื้อลาบเป็ดมาครับ ลาบเป็ดกับป่นยังแม่นี่ ป่นปลา หมกยังแม่นี่หมกยังนี่ หมกแล้วไหม แซ่บๆครับมื้อนี้แค่นี้นะครับแม่ซื้อมา รอชิมครับดูตอนกินครับ สิแซ่บปลาเผาเลยนะครับกับลาบเป็ด สงสัยแม่จะมาทำกับเขาครับมื้อนี้ โอเคครับตามเบิ่งตอนกินเลย